วันนี้ผมลงสินค้าไม่ได้ แล้วผมต้องมีงานรับวันนี้ หลายคนก็มักจะสงสัยและถามเข้ามาเยอะว่า อย่างนี้เราจะโดนปรับไหมเรารับงานไม่ทันเราจะทำยังไงงานใหม่ไม่เป็นไรครับ คืองานมันต้องบอกกันว่าแต่ละสไตล์งานที่ลากในรถในอเมริกาเนี่ย ระบบงานจะไม่เหมือนกันครับ ถ้าอย่างสมัยผมวิ่งตู้อย่างนั้นอ่ะ ตู้เย็นตู้แห้งอ่ะ ก็อาจจะมีผลครับ บางลูกค้าอาจจะโอเคถ้าคุณส่งไม่ทันหรือว่าคุณส่งสายหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะเสียต้องเสียค่าปรับ แต่งานสไตล์ผมเนี่ยมันเป็นงานเฉพาะทางครับ มันไม่ใช่งานที่เหมือนกับเราต้องไปประมูลงานแข่งงานกับลูกค้า อย่างงานเนี้ยผมต้องรับวันนี้ใช่ไหมฮะโรงงานที่จะรับของเปิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอ่อ คือผมลงของไองานเก่าเนี้ยเสร็จเมื่อไหร่พรุ่งนี้ผมก็ไปล้างแทงแล้วก็ไปรับงานได้ครับเอ่อปลายทางที่จะไปส่งเนี่ยเป็นลูกค้าของบริษัทผม ก็คือจะมีแค่บริษัทผมอ่ะวิ่งไปเอาไปส่งให้อันนี้ก็คือเวลาที่เขาจะสั่งของเนี่ยครับ เขาจะไม่ได้รอสั่งแล้วหมดเออไม่ใช่ว่ารอหมดแล้วก็สั่งเลย เขาอาจจะโอเค บริษัทผมอาจจะส่งผมวิ่งออกมาส่งงานทางนี้ครับอยู่ท่าแต่นี่ขากลับต้องมีงานกลับบ้างใช่ไหมบริษัทผมก็อาจจะไปเช็คกับลูกค้าแถวบริษัทนั่นแหละที่ว่าจะรับไปส่งเนี่ยงานที่สองเนี่ยเขาอาจจะเช็คว่าโอเคของ you มีไหมอะไรเงี้ยเออ you จะเอาของไหมอะไรเงี้ยถ้าเขายังมีอยู่ก็ไม่เป็นไรบริษัทก็จะให้ผมรับงานมาก่อนแล้วเงี้ยผมก็จะเอาวิ่งกลับไปถิ่นหากินคือโซนกลางหรือว่าเป็นงานกลับเนี่ยแหละเอากลับไปที่บริษัทครับเอาไปวางไว้ตัดหางไว้แล้วผมก็รับหางอื่นวิ่งงานต่อคือมันแค่เป็นงานแบบ มันไม่เหมือนงานแบบที่แบบเนี่ยอย่างพวกตู้พวกอะไรเงี้ยเขาประมูลเงี้ยเราโอเคเราวิ่งสายหรืออะไรเขาก็อาจจะมีค่าปรับครับหมื่นหมื่นกว่าอะไรเงี้ยปรับบริษัทอะไรเงี้ยก็อาจจะมีค่าปรับแต่งานผมเนี่ยมันจะเป็นงานเขาเรียกอะไร มันเหมือนเป็นงานของตัวเองอ่ะมันเป็นลูกค้าของตัวเองลูกค้าของบริษัทที่ตัวเองวิ่งอยู่อะไรเงี้ยครับ ซึ่งแท้งหนึ่งก็อาจจะโฮแค่ของเราคันเดียวอะไรเงี้ยไปก็อาจจะมีเราคันเดียวอย่างผมเอางานนี้มาส่งที่เนี่ย ก็มีแค่คันผมคันเดียวบริษัทผมบริษัทเดียวที่เอามาส่งให้เขา ซึ่งเอามาถึงนี่เห็นไหมที่เขาก็ปิ่มๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยยังยังไม่ให้ลงผมก็มั่นใจได้ว่าจะไม่มีใครเอางานมาส่งมาทับผมแน่นอนเพราะว่ามีแค่บริษัทผมรับเกลือเอามาส่งให้ทางนี้ คือมันเป็นเหมือนลูกค้าเดียวกันเองครับมันเป็นลูกค้าในสัญญาเราไม่ได้แบบไปรับโอเคถ้าอย่างวิ่งตู้มันอีกเรื่องนึงตู้เนี่ยเราเข้าโกดัง warehouse เนี่ย แต่ละ dock แต่ละหมายเลขอ่ะ มันก็จะมีนัดสำหรับใครสำหรับมันโอเคอย่างคันนี้จะไปถึงนัดอยู่ส่งบ่ายสามอย่างเงี้ยเขาอาจจะโอเคเตรียม dock ไว้ให้อะไรเงี้ยคันนี้เอาลงของบ่ายสามหรือขึ้นงานตอนบ่ายสองหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีนัดแต่งานสไตล์ผมมันจะงานสไตล์ผมงานสไตล์พื้นเรียบหรือรถขนรถพวกเนี้ย มันจะเป็นสไตล์แบบ ได้ทั้งวันนะครับ you จะส่งวันเนี้ย วันที่เนี้ยเช้าเย็นๆตอนไหนก็ได้มันจะไม่เหมือนพวกงานตู้อย่างงี้ครับงานตู้อาจจะต้องมีนัดอย่างตู้เย็นอย่างเงี้ยเมื่อก่อนผมวิ่งคืนนี้ you ต้องมาส่งตีสองสิบห้าอย่างเงี้ยผมก็ต้องไปอะไรเงี้ยครับมันเหมือนกับเวลาเราไปขึ้นของเงี้ยเขาก็จะจัดเตรียมของรอไว้ให้หน้า dock หน้าประตูให้สำหรับรถคันไหนคันไหนนัดของใครอะไรเงี้ยแต่งานอย่างพวกเนี่ยรถขนรถเงี้ยเขาก็ไปแล้วเขาก็ไปหารถของเขาเองคือมันไม่ใช่งานแบบต้องไปแย่งหน้าประตู dock คืออย่างตู้เนี่ยคนเขาวิ่งเยอะใช่ไหมครับ มันก็อาจจะต้องมีนัดต้องเป๊ะนิดนึง แต่งานสไตล์พวกเฉพาะทางพื้นเรียบ งานแท้งงานอะไรเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบเมื่อไหร่ก็ได้ ทั้งวันอะไรเงี้ยไม่ได้เจาะจงว่าโอเคอยู่ต้องมาถึงเที่ยงก็เที่ยงไปเป๊ะอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขาไม่รอของหมดแล้วสั่งอยู่แล้ว อย่างพวกนี้โรงงานนี้เสร็จก็นั่นแหละฮะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นโหลดผมก็เป็นคนโหลดเองเขาไม่ได้มีใครมานั่งรออยู่แล้ว ผมแค่เอาแท้งไปล้าง เพราะว่างานผมจะกินเสียเวลาเยอะใช่ไหมครับอาจจะไปล้างแท้งหมด เอ่อเสียเวลาสามชั่วโมงรอล้างแท้งหกชั่วโมงก็มีสิบชั่วโมงผมก็เคยรอมาแล้วอะไรเงี้ยมันก็ เราต้องทำหน้าที่ของเราให้เสร็จอะล้างทงล้างแท้ง แล้วก็ไปขึ้นงาน ไปถึงปลายทาง ผมก็อาจจะเช็คจากบริษัทอีกเฮ้ยลูกค้ามีที่ว่างไหม ถ้ามีเขาเช็คกับลูกค้าปุ๊บโอเคลูกค้ามีที่ว่าง ผมก็เอาไปลง ถ้าลูกค้าเต็มผมไปถึงบริษัทมักจะไม่ค่อยให้รอครับ ถ้าอยู่ในโซนที่บริษัทวิ่งนะก็คือโซนกลางประเทศ บริษัทผมจะให้ผมตัดหางวาง แล้วก็พ่วงหางเปล่า รับงานใหม่ แต่เวลาที่ผมมาลงไกลๆแบบเนี้ย บริษัทผมไม่ได้อยู่แถวนี้ ผมไม่ได้มีหางเพิ่มแถวนี้ ลานบริษัทผมหางอยู่แถวตรงกลางประเทศ อันนี้ผมออกมาทางตะวันออกไอ้ตะวันตก ซึ่งถ้ามันเต็ม ทำอะไรไม่ได้ ผมก็ต้องรอ แต่ลูกค้าก็ต้องจ่ายเหมือนกัน คือระบบการจัดการมันก็จะต่างกันไปงานที่บริษัทผมวิ่งเนี่ยมันจะวิ่งอยู่โซนกลางครับ ระบบการจัดการมันก็จะง่าย เอ่อผมขึ้นเอาขึ้นเหนือไป บริษัทอาจจะให้ตีเปล่าไกลมันก็น่าเกลียด บริษัทก็อาจจะให้รับทรายลงมา รับทรายลงมาปุ๊บลูกค้ายังมีทรายอยู่ ก็ไปจอดไว้ที่หาง เอาหางไปจอดไว้ที่บริษัท เอาหางใหม่ไปวิ่งงาน แล้วเมื่อใกล้ถึงเวลานัดหรือลูกค้ามีทรายว่าง ที่ให้ใส่ทรายได้ เขาก็จะส่งรถแถวนั้น ลากเอาไปลงของอะไรเงี้ยครับ ระบบการจัดการมันจะง่าย ถ้าเราอยู่ในโซนหากินลูกค้าที่เรามีอยู่ด้วยประจำกลางประเทศอะไรเงี้ย ระบบงานก็จะประมาณนี้ครับ ก็ก็ไม่มีอะไรครับ รับงานเมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอะไรเงี้ย เพราะบางทีผมไปอย่างรอบที่แล้วผมออกมาที่นี่แหละ มาส่งปั๊บ ผมไปรับเอโซดาไฟเนี่ยกลับ กลับกลางประเทศ ลูกค้ามีของอยู่ ผมก็บอกบริษัทเฮ้ยผมจะถึงแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกโอเคงั้นเอาหางไปทิ้งไว้เลย แล้วก็อยู่ก็รับหางนี้รับงานใหม่แค่นั้นครับ